เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้มพริกดองแสงกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่คุ้มค่าอิ่มจนจุก พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาสะพานข้ามคลองชำรุดเร่งหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วนี่ข้ามนี่ไม่ได้ชาวบ้านวิ่งอ้อมไปไหนเนี่ย
ต้องอ้อมเหมือนที่เรามาเลยครับ
ก็ต้อง
อ้อม
อ้อม
อ้อมไปนี่สองกิโลครับไปที่ฝาย
สองกิโล โอ้
แต่ว่าคันคลองเนี่ยมันเสียช่วงข้างหน้าไปมันก็อันตรายฮะมันเป็นคันคลอง
อืม
ก็ถนนดินขรุขระขรุขระไปอย่างนั้น
เหรออืม อันนี้ต้องรีบเข้าแผนรอบหน้าเลยนะเนี่ยโส อันนี้ต้องรีบเข้าแผนรอบหน้าเนี่ย
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ลำบากมากเลยครับ
อืมก็อ้อมสองกิโลมันลำบากอยู่แล้ว <laughs> แล้ว
และมันไม่ใช่ถนนหลักมันเป็นคันคลองครับ
แล้ว แล้ว เออ
คันคลองก็จะพังเงี้ยนายครับเนี่ย
เออ
มันจะพังแบบนี้ครับเนี่ย
วิ่งถนนลอดคันคลองเงี้ยนะ
ครับ
ไหลเมื่อกี้เห็นแล้วยังถามว่ามันไหลอะไรเนี่ยคือเดิมเนี่ยคลองมันต้องเสมอนาอันนี้แสดงว่ามีการลอกแล้วก็ปั้นเป็นคัน
ใช่ครับ ครับ
ทีพออันนี้ข้ามไม่ได้ก็วิ่งตามคันอ้อมไปสองกิโลกว่าอันตรายใช่ไหมอะไร
ตามคันนา ใช่ครับนา ชาวบ้านในหมู่สาม
อะไรอีกแล้วมาประท้วงอะไรเนี่ย
เมื่อกี้หนูคุยกับพี่เขาหนูบอกหนูเป็น เอฟ ซี นายกวันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วค่ะ
มา โอ้ยมาประท้วงอะไรเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ดีใจนะนายกมาถึงที่เลยครับ
เดี๋ยวทำให้เนาะ
พี่สวัสดีครับ
เออ
ผู้ใช้งานครับตรงนี้
โอ้โหสวัสดีสวัสดี
อันนี้ก็ไม่กล้าข้ามเลยครับเนี่ย
เออเฮอ
ไม่กล้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำเนาะเดี๋ยวประสานแผน
เกี่ยวข้าวมาก็คือ
เออ อันนี้มัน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 ทำมันทำได้ไวหน่อยเพราะว่าแต่มันไม่ใช่ไวพรุ่งนี้มะรืนนะเดี๋ยวเอาเข้าแผน
เดี๋ยวเข้าแผงกัน
เอาเข้าแผนปีต่อไปนี่แหละเนี่ยในรอบต่อไปเนี่ยถ้ามีเหลือจ่ายก็เหลือจ่ายมาทำก่อนเนาะ อโสนะ
ใจหกแปดครับ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันต้องวิ่งอ้อมสองกิโลกว่าใช่ไหมล่ะ สนุกไหมล่ะสองกิโลกว่า
สนุกอะค่ะ
เขาจะแข่งขันจริงๆนะมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ย
เอฟ ซี ท่านนายก
เออ
แฟนคลับอยาก
เป็น
เอามาถ่ายรูปเลยมาเออนี่มาเอาโค้งหน่อยโค้งไปทางนี้หน่อยโค้งทางนี้หน่อยอันนี้ทางมาทางนี้มาเออเอาอืม
ถ่ายรูป แฟนคลับ ทำเป็นระบบไป
อันนี้มันต้องด่วนนะเพราะว่า
เป็นด่วน
ไม่งั้นอ้อมทั้งสองกิโลเนาะแล้วก็
สองกว่าครับ
ไหลอย่างนี้ด้วยไหลทางนี้เนาะ
ครับ
อืม ไม่สนุกเขาบอกไม่สนุก ฮะ
หลายทางก็จะพังด้วยครับ
เออไหลทางนั่นก็นั่นไงนะมันสไลด์ลงน่ะเห็นไหม
ได้ลงหมดแล้วครับ
อะไรมาทีหลัง
มาที่หลัง
ถ่ายคู่ได้นะ
ติดตามอยู่ค่ะ
มามามาทีหลังใช่ไหม
ติดตามอยู่ค่ะติดตามอยู่
มามามา
มาทีหลังใช่ไหมได้ถ่ายรูปมา
ที่หลังมาถ่ายครบมา
ติดตามเลยค่ะ
เอากล้องมา
มา
เนี่ย
แล้วที่
ไม่เป็นไรหนาว
โอ้เอฟ ซี คนเนี้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมมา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 
พี่เต้มาด้วย
ครับสวัสดีครับ
อ้าว ฮ่าฮ่าฮ่า
ขออนุญาตนะครับ
เออ
หนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งครับ
อืม อืมเอาไป
ค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวทำให้นะ
ค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ
สจเขาตามเรื่องอยู่แล้วสจน่ะ
ครับผม
สจเขาตามเรื่องอยู่แล้ว
ครับครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่เขา เออตามเรื่องให้นะโอเคนะไป
ครับผม ครับลืมครับ
จ้า
ก่อนนะ
ครับครับสวัสดีครับ
ไปไป เดี๋ยวไปดูสระก่อน โอเคต้องรีบ
ครับได้ครับได้ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านหล่นถนนชิบหายเลยนะ